สวัสดีครับ แฟนๆ ลูกอีสานแชนแนลนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ ของดีนะครับ ของดีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นเชื้อเห็ดโคนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เชื้อเห็ดโคนครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ย ขึ้นดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นเชื้อของครูก๊อฟเองนะครับ เป็นการหมักโดยสูตรพิเศษนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้หัวเชื้อนะครับ อยากได้หัวเชื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ตามสาขานะครับ หรือใกล้บ้านท่านนะครับ สาขาใกล้บ้านท่านนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ ที่ผมผลิตขึ้นมานะครับ ก็อยากให้พี่น้องเอาไปได้ใช้นะครับ เฮาสามารถลงได้นะครับ ลงได้ ลงเชื้อได้เลยนะครับ เฮาสามารถลงเชื้อได้เลยครับ บ่ว่าสิเป็นฤดูกาลใดนะครับ เฮาต้องลงให้เชื้อเขาเดินนะครับ ให้เขาได้แตกสปอร์ได้หยังนะครับ นี่แหละครับ เป็นหัวเชื้อที่เป็นการหมักเข้มข้นนะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับ ก็ลองโทรสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ หรือสาขาใกล้บ้านท่าน เดี๋ยวสิเอาลิงก์ไว้นะครับ เดี๋ยวสิเอาลิงก์ไว้นะครับ จั่งใดก็ลองสอบถามเขาเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่ก็เป็น เดี๋ยวก็สิได้จำหน่ายแล้วนะครับ ก็ฟ้าวสั่ง ฟ้าวสั่งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันนะครับ เดี๋ยวสิบ่ทัน อันนี้กำลังชูขึ้นเต็มเลยนะครับ สปอร์เขา โอ้ งามอีหลีครับ งาม งามนะครับ งาม งาม งามแฮง สปอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ การแตกสปอร์ของเชื้อเห็ดโคนนะครับ เชื้อเห็ดโคนใหญ่นะครับ แล้วการเดินเชื้อเขานะครับ เบิ่งลักษณะการเดินเชื้อนะครับ นี่เป็นใยขาวๆ นะครับเนาะ การเดินเชื้อของเขานะครับ ปกติแล้วสิบ่ค่อยเปิดนะครับ สิบ่เปิดนะครับ เพราะว่าสิให้เขาเดินเชื้อให้มันสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าการเดินเชื้อก็พอดีก็อยากให้เบิ่งให้เห็นนะครับ การเดินเชื้อของเขานะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เป็นเชื้อเห็ดปวกเห็ดโคนนะครับ คือเชื้อพวกนี้มันสิเดินกับจาวปลวกหรือใจปลวกของเฮานั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการจั่งใดนั่นนะครับ ก็สิมีอยู่ใน YouTube นะครับ วิธีการลงแล้วก็เราสิมีเอกสารแจกให้นะครับ สิมีเอกสารแจกให้นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ วิธีการลง ลงง่ายครับ ลงง่าย บ่ได้ลงยากอิหยังนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิเอาไว้ในใต้คลิปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาไว้ในใต้คลิปนะครับ หรืออยากสอบถามรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ที่ 0884722990 นะครับ นะครับ 0884722990 นะครับ สูตรนี้ครูก๊อฟนะครับ จัดเอง ทำเอง ชัวร์แน่นอนครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน นี่เป็นการแนะนำเชื้อนะครับเนาะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่ง เพราะว่าท่านนี้เดี๋ยวสิพลาดนะครับ คลิปดีๆ ของเฮานะครับผม กับลูกอีสานแชนแนลครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ